ถือว่าช่วงล่างกับเรื่องโช้คนี่เป็นยังไงบ้างครับคันนี้
ผมว่าดีนะครับจากที่ลองขับหนึ่งรอบในสนามพีระเนี่ยครับจากที่ความสังเกตเนี่ยคือตอนแรกเราคิดว่ารถที่มันเป็นทรงรถตู้รถที่มันหลังคาสูงๆ
อ่า
นะครับเวลาเลี้ยวโค้งเนี่ยรถมันอาจจะโคลงออกรถอาจจะโคลงเนี่ยแต่พอเลี้ยวเนี่ย การตอบสนองพวงมาลัยเนี่ยผมถามว่าดีเพราะเนี่ยอย่างเลี้ยวปุ๊บรถก็เลี้ยวให้เลยนะครับหนึ่งคือช่วงล่าง2คือยางที่ทำให้ช่วยรถเลี้ยวได้อย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการ
อ๋อ
set up นะครับอันเนี้ยผมว่า
อ๋อ
set up มาได้ดีนะครับการปรับโช้คอะไรดีแล้วก็รถเนี่ยมันไม่มีการเซ ถึงแม้จะมีช่วงเปลี่ยนเขาเรียก
อ๋อ เป็นเรม
เปลี่ยนน้ำหนักเปลี่ยน
อืมอืม
weight balance ของรถนะครับมันก็ไม่ได้โค้งถึงขนาดทำให้รถมันเขาเรียกว่าเหมือนแกว่งหรือมันเซไงครับ
อ๋อ
เนี่ยครับอันนี้ถือว่าดีแล้วคนนั่งหลังผมว่าคนนั่งหลังก็นั่งน่าจะไม่เวียนหัวมากอย่างเงี้ยไม่น่าจะเวียนหัวเลยเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ มันไม่รู้สึกโยน
ใช่มันไม่รู้สึกกับรถมันแกว่งเหมือนเรืออย่างเงี้ยครับพอเลี้ยวโค้งปุ๊บเลี้ยวโอเครถมันอาจจะเทมุมเทออกนะครับเทออกแต่ว่ามันเทแต่ว่ามันแล้วมันหยุด
ครับ
คือถึงจังหวะหนึ่งปุ๊บแล้วรถมันหยุดให้เงี้ยครับ
อ่า อ๋อ
เนี่ยครับพอเหวี่ยงรถมันก็หยุด
แล้วไอ้แบบที่วิ่ง50แล้วกลับไปกลับมานี่คือ
Double lane change ใช่ไหมครับ
double lane change
Double lane change เนี่ยเปลี่ยนเลนแต่พอดีเดี๋ยวลองดูว่า lane change พอดี lane change วันนี้สนามพีระเราเซตเป็นเขาเรียกว่ารถเก๋ง
อ๋อ
ยาวเราอาจจะเลี้ยวไม่พ้น นะครับแต่อันเนี้ยพอมาเป็นรถตู้เนี่ยครับอันเนี้ย
อ๋อ
S เนี่ยก็เหมือนกัน S มันก็เหมือน lane change มันก็เหมือนกับการเปลี่ยน
โอเค
lane change เนี่ย
โอ้โอ้
เนี่ยครับ
โอเค
เนี่ยครับ
โอ้โห
เนี่ยครับนิ่ง
อ่า อืม
นิ่งดีจริงๆนะครับดีดีเลยครับดี
นิ่งเนาะ อ่า อ๋อ
เนี่ยครับช่วงเปลี่ยนเลน นะครับ
อ่า แต่ปกติของพี่ก็ไม่เคยขับรถตู้ใช่ไหม
ใช่คือรถตู้เป็นที่ผมใช้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้มาขับในสนามอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าวิ่งเนี่ยมันต้องเซเพราะรถเป็นตรงโค้ง
อ่า
อ๋อ
เนี่ยตอนแรกที่มาคุยกับผมตอนแรกอะแต่ผมขับปุ๊บเอ้ยมันไม่โค้งรอบนึงเนี่ยมันก็เลี้ยวได้เพราะถามว่า
อ่า
ใครจะขับเข้าโค้ง S 80 90 100หนึ่งเหมือนวันนี้
<laughs> มึงไม่มี
ถูกไหมครับไม่มีใครจะเข้าโค้งที่ผมในสนามธุรกิจเอารถไปเข้าแบบเป็นร้อยมันไม่มีอย่าง100
โอเค
R เมื่อกี้เราก็ลงมาประมาณ110ที่เป็นโค้งกว้างๆเนี่ยใช่ไหมครับถ้ารถช่วงล่างไม่ดีท้ายมันก็จะไหลหรือหน้ามันจะ
อ่า
under ออกไปแต่เนี้ยอาการคือหน้ามันจิกเลี้ยวเข้าให้ตลอด
อืม
ซึ่งถือว่าช่วงล่างยางเงี้ยดี
อืม
ช่วยให้ดีแล้วก็รถมันไม่ได้ปกติรถถ้าเกิดสมมติเลี้ยวโค้งแล้วรถไม่โค้งเนี่ยครับ สิ่งที่เจอคือรถมันจะแข็งช่วงล่างมันจะแข็งใช่ไหมครับเหมือนรถสปอร์ตเพื่อให้รถมัน
อืม
roll น้อยแต่เนี้ย ทางตรงก็ยังนิ่มอยู่
อืม
ใช่ไหมครับทางตรงก็ยังนุ่มอยู่เลี้ยวโค้งเนี่ยโอเคอาจจะมีการ body roll นิดนึงคือรถเริ่มเซนึงแต่เซปุ๊บแล้วหยุดปุ๊บแต่พวงมาลัยยัง
รถมันสูงอ่า อืม
control ให้มันเลี้ยวเข้าไปได้ อย่างเงี้ยครับแล้วอย่าง S เนี่ยครับอย่าง
อ๋อ
S เนี่ยเราเลี้ยวเราเปลี่ยนมุมแรงๆครับเรา S เรามาเราเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาทันทีซึ่งปกติถ้าช่วงล่างไม่ดีหรือการเซตไม่ดีอ่ะท้ายมันจะขวางก็คือการ oversteer
อ่า
อืมอืม
พอรถมันยาว oversteer ปุ๊บก็
สะบัดใช่ไหมครับ
อาจจะหมุนหรือสะบัดแต่เมื่อกี้เราก็มา 80 90 ซึ่งผมเชื่อว่ามันก็คล้ายๆเหมือนเราขับบนถนนแล้วเกิดอยู่ดีรถคันหน้าเบรกฉุกเฉินเราต้องหักเปลี่ยนเลนเพื่อหลบคันหน้าอันนี้มันทำได้ทันที
อ่า
โดยที่ทำปุ๊บแล้วรถสังเกตไหมพอทำปุ๊บรถมันไม่
อืม
ไปทางอื่นต่อพอทำปุ๊บรถมันอยู่ในทางตรงที่มันไปต่อได้
อืม อืม
นี่ครับก็ถือว่ามันเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งที่พอเรา set up แล้วอัปเกรดแล้วมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืมอืม
นี่ครับแล้วอย่างเบรกเนี่ยพอเบรกเปลี่ยนใหญ่ก็โอเคเราแตะเบรกปุ๊บก็คือแตะเบาๆมันก็ดูดแล้วครับ
อืม
มันก็ดูดความเร็วโดยที่แบบบางทีบางครั้งเนี่ย ถ้าเบรกจานมันเล็กหรือเบรกมันไม่อยู่เนี่ยเราต้องใช้แรงเบรกเยอะพอเบรกเยอะมากปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือความร้อนจานเบรก
อืม
อาการ fade จากผ้าเบรกขึ้นมากลายเป็นเบรกหายแต่เนี้ยพอขับปุ๊บเราก็ใช้เบรกค่อนข้างหนักในสนามแต่แตะปุ๊บระยะเบรกช่วงการทำงานของเบรกคือเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน
อืม
อืม
อ๋อ
ครับผม
โอ้โหได้ความรู้มากเลยครับพี่
เพียบ
ผมนิ่งไปเลย ขอบคุณมากเลยครับผม
<laughs> ยินดีครับผมยินดีครับผมครับ
ครับ โอ้สุดยอดจริงๆ
ครับผม